สวัสดีช่องยายซ่าค่ะ มื้อนี้เราจะเฮ็ดอาหาร แบบผัดผัดทอดทอดกัน ผักกูดผักกูดที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ตามห้วยตามห้องตามหนองตามบึงนี่แหละมันจะเกิดตามน้ำค่ำ เห็ดหอมสดเราซื้อมาจากตลาด เพราะว่าเขาปลูกบ่เป็น ผัดผักกูดกันนะคะ โดโด สิกินบ่นี่ กินเป็นยังบ่ผัดอันนี้ ว่า กินอยู่บ่นี่
กิน
ผัดผักกูดใส่เห็ดหอมแล้วก็ใส่หมูสับอีกจักหน่อย กินเป็นอยู่บ่นี่ เคยกินอยู่บ่
บ่เคย
เอาบ้านกอกบ่มีบ่นี่ อ่าเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ลองเบิ่งซั่นเอามาเฮ็ดใส่กันเด้อ เอาเด็ดผักอันนี้แล้วก็ปาดแล้วก็สิเอาไปล้างแล้วก็ย่าก็สิผัดให้กิน เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็เห็ดหอม อ่าเฮาสิหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นกันจังซี่ซะก่อน อันนี้คือเฮาได้ได้ได้มาได้มาสดๆอ่าเด็ดผักกันก่อน เห็ดนี่ก็ผ่าซะก่อน ผักเห็ดหอม <coughs> เอาผ่าต่างๆก็จะนำไปล้างไปผัด ใส่ซอสหอยกันค่ะ เห็ดหอมสด ถ้าเป็นประเภทแห้งก็จะบ่แซ่บปานใด ถ้าเป็นของสดมันจะแซ่บ เราก็ทำการเด็ดผักให้มันแล้วซะก่อน ผัดลงไปนี่มันก็ยุบลงมันก็บ่หลายปานใด อืม เด็ดไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าสิแล้วพู้นล่ะ ผักกูดค่ะผักกูด ส่วนมากจะเกิดทุกพื้นที่เลยผักกูด เกิดทุกหม่องทุกที่ ในภาคอีสานเรา แต่ว่าบางหม่องถ้ามันงามมันก็จะต้นใหญ่กว่านี้ อันนี้หน้าแล้ง หน้าแล้งเลยได้ส่ำนี้ หลายเติบ กินเบิดบ่ล่ะ กินผักเล่น ผัดแล้วก็กินผักเล่นก็ได้ แล้วล่ะค่ะ เอาไปเอาหมูมาสับกันก่อนบัดนี้ เรียบร้อยจ้ะหั่นผัก เรียบร้อยละเดี๋ยวเราจะเอาหมูมาสับกันก่อน อือฮึๆทุบเอาเล็บเจ้าของซะ สับค่ะสับไปเรื่อยๆ สับค่ะสับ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  สับหมูหมูสับนะคะ กระเด็นกระดอนเบิดละ พอ มุนแห้งไร จะไม่ได้ยำ ใส่น้ำมันเล็กน้อย ตามด้วยกระเทียมเจียว ตามด้วยกระเทียมเจียว เจียวกระเทียม สับสับมาเรียบร้อยบัดนี้เรามาล้างผักกัน ล้างผักให้สะอาดสะอาด พร้อมกับล้างเห็ดพร้อม แช่ไว้จะข้าว ให้ขี้ดินขี้ดอนมันออก เจียวกระเทียมเป็นยังไงแล้ว เจียวจนกว่าจะหอมนะคะ จะกรอบจะหอม หอมแล้วหอมแล้วใส่หมูสับ ใส่ซอสฝาเขียว ภูเขาแล้วก็ซอสหอยลงไป นักซอสหอยนะจ๊ะว่า
มันก็จะเสร็จแล้ว
ยัง ใส่น้ำตาลเล็กน้อย พริกบ่ใส่งานนี่ ย่านเผ็ด ผัดหมูเสร็จแล้วเราจะเอาผักลงไปแล้ว เอาล้างผักเรียบร้อยแล้วจะเอาลงไปผัดเด้อ ผัดแบบไฟรุนแรงจังหน่อย ไฟรุนแรงรุนแรง เพื่อจะได้สีสันก็ใส่แครอท น้ำเพื่อสีสัน ผัดด้วยไฟรุนแรงค่ะ ชูรส ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ความมันเป็นอาหารไทยยายซ่าบ่ค่อยมักใส่ชูรส แล้วผู้ใดอยากใส่ก็ใส่ได้ กะว่าผักสุกแล้วเราก็ชิมเลย เรียบร้อยค่ะ ชิม ได้การได้การ ชิมคำเดียวไม่พอนะคะ ต้องอีกคำหนึ่ง แซ่บค่ะแซ่บ เอาอีกคำที่สามค่ะ แซ่บค่ะ มาเด้อลงมือเลยเด้อพี่น้องเอ้ยไปกินก่อนเด้ออิ่มก่อนผู้ใดกินน้ำหลังอิ่มน้ำหลังเอาขึ้นเหนียวเดี๋ยวพ่อใหญ่เต้า ก็มึงโดนบ่ กดซิงกำลังจะชิมนะคะอ้าวตักตักตัก
อึ๊บจ้า
หมูก้อนเพิ่นว่า มืด แซ่บบ่
อืม
ฮ้อนบ่ <laughs> ฮ้อน
เอาด้วยของข้าว
เขาแนะนำ
ฮ้อนบ่
ฮอเลย
แซ่บอยู่บ่
เยี่ยม
แซ่บ น้องเที่ยวบ่มาเนาะ
ครับ
ว่าสิกินก็ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าก็เบิดปะ กินก็ข้าวเหนียวก็ได้ แซ่บคือเก่า ผัดผักกูด ใส่เห็ดหอมสด ฝากกดติดตามช่องยายซ่าด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามช่องอินเดอร์เชซีด้วยนะคะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ